สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่มาแล้วนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะนี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม แบบนี้นะ เส้นที่สี่นะคะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งแปดเส้นนะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกแบบนี้นะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ในแบบนี้ เส้นที่สี่ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับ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 ริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะในแบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นของเขามานะคะ นี่นะสองช่องนะคะตัวนี้คือเส้นของเขานะหนึ่ง สองนี่นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะนับถัดจากเส้นของเขามานะคะหนึ่ง สองนี่นะแล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปค่ะค่อยๆดึงลงมานะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เปิดริบบิ้นออกมาดูได้นะคะ เปิดกลีบริบบิ้นออกมาดูได้นะ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นตรงตัวดอกที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะคะ ในแบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็ข้ามมาหนึ่งกลีบนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือนะ แล้วก็เสียบเอาตัวริบบิ้นลงเข้าไปในกลีบดอกเลยนะคะกลีบถัดมานะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้ ข้ามมาหนึ่งกลีบนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวดอกเลยนะ นี่นะคะ เข้าไปในตัวกลีบดอกเลย ในแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะ หน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะแบบนี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับให้กลีบสวยงามเลยนะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้นะคะ ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะ แบบนี้ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบให้ขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้านนอกนะ ให้เข้าที่สวยงามเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกทิพย์เกสร สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ